ทิน เบิ่งดูหะ ใหม่เลยพี่น้อง อันนี้หม่องที่สะพาน สบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบสาวลาวคนอินดี้ เจอกันอยู่หน้าสถานีตำรวจเนาะพี่น้อง พหลโยธินเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้น้ำว่าสิพาพี่น้องไปย่างตลาดนัดทุกคนเลย ที่ว่าตอนนี้กำลังโด่งดังนะคะทุกคน บ่แน่ใจว่าชื่อหยังเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเฮาสิถ่ายพี่น้องเบิ่งว่าตลาดนั้นคือตลาดอะไรนะคะทุกคนเนาะ ตอนนี้น้ำก็มาอยู่แถวนี้แล้วเด้อพี่น้อง อยู่แถวพหลเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยอยู่ใกล้ตัวเมืองแน่ทุกคน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะทุกคน นี่พี่น้อง อันนี้เป็นตึกช้างเนาะทุกคน คือช้างบ่พี่น้อง น้ำว่าคือ ไผว่าคือก็คอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อทุกคน สวยงามเนาะพี่น้อง น่าจะเป็นคอนโดพี่น้องเอ้ย น่าจะเป็นคอนโดนะคะ นี่พี่น้อง ตอนนี้น้ำอยู่หน้านี่เนาะ สถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินนะคะทุกคน หม่องสี่แยกบ่หรือเท่าใดแยกนี่แหละพี่น้อง อยู่นี่นะ บอกเลยว่ารถกะหลายเนาะพี่น้อง นี่นะคะ ไปพี่น้อง เดี๋ยวน้ำสิพาพี่น้องไปย่างตลาดนัดนำกันเนาะ ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องว่าตลาดงามแบบใดเนาะ เป็นแบบใด เพราะว่าน้ำก็เห็นยูทูบเบอร์หลายๆคนเขาเจ้ามาถ่ายพี่น้องเอ้ย แต่ว่าน้ำก็บ่เคยไปดอก ครั้งนี้ก็ครั้งแรกเนาะทุกคน จากบ่อนพักก็บ่ไกลปานใดพี่น้อง ประมาณกิโลหนึ่งเนาะ แต่ว่าน้ำก็ย่างเอาเนาะทุกคน เดินเอาก็ได้ ถ้าเราจะขึ้นรถไฟฟ้าก็ได้พี่น้อง ผ่านมาประมาณสถานีหนึ่งเนาะ แต่ว่าน้ำบ่ได้ขึ้น ย่างมา ย่างมาก็ได้เนาะพี่น้อง นั่นข้างบนก็รถไฟฟ้าวิ่ง เดินเดินเดินไปเบิ่งนำกันทุกคน พี่น้องคะ น้ำจื่อชื่อตลาดได้แล้วเนาะ ตลาดจ๊อดแฟร์ ตลาดจ๊อดแฟร์นะคะทุกคน บ่เคยมาพี่น้อง ครั้งนี้ครั้งแรก มาตามยูทูบเบอร์เนาะ ยูทูบเบอร์ลาว หลายคนก็มาถ่ายอยู่ ตอนนี้เฮาอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าพหลโยธิน 24 นะคะทุกคน มื้อนี้มาผู้เดียวนะจ๊ะ บ่มีคนถือกล้องให้เด้อพี่น้อง ไม่มีคนถือกล้องให้นะคะ ถ่ายผู้เดียวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เดินคนเดียวนะคะ พี่น้องคะ ตอนนี้เฮากะย่างมาฮอดตลาดแล้วเนาะพี่น้อง ฮอดหน้าตลาดแล้วทุกคน ว้าว สวยงามจริงๆ ค่ะท่านผู้ชม พี่น้อง เขาเจ้าเปิดเพลง บอกเลยว่าอันดับแรกเขาเจ้าเปิดเพลงนะคะ สิถ่ายคลิปได้บ่นี่ ได้ยินเสียงเพลง เข้ามาก็ได้ยินเสียงเพลงเลยทุกคน ດຽວອັນດັບແລກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ນ້ຳຊິພາພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງປາສາດພີ່ນ້ອง. ໂອ້ ງາມແຮງທຸກຄົນ. ໂອ້ ປາສາດພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳກະເຫັນແຕ່ເຂົາເຈົ້າລົງໃນເຟສ ໃນ YouTube ເນາະ ເຫັນ YouTube ຄົນອື່ນມາ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍໄດ້ມາດ້ວຍຕົວເອງພີ່ນ້ອງ. ເຫັນແລ້ວກໍຮູ້ສຶກວ່າງາມເດີ້ທຸກຄົນ งามจริงๆ นะคะ แล้วก็ ເຫັນບໍ່? ງາມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. โอ้ ครั้งแรก เหมือนแบบว่าอยู่ต่างประเทศเลยค่ะทุกคน ອໍ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໃຫ້ເຂົ້າໄປເດ້ນີ້ ເຂົາເຈົ້າຫ້າມຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືເຮົາເຂົ້າໄປບໍ່ໄດ້ເນາະ ถ่ายข้างนอกได้ โอ้ สวยจริงค่ะทุกคน แล้วก็ฝั่งนู้น โซนนู้นก็จะเป็นขายพวกอาหารนะคะทุกคน ขายของกินนะคะ ດຽວເຮົາຊິຍ່າງໄປເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າເພິ່ນມີຫຍັງຂາຍແດ່ ແຕ່ຄິດວ່າຂອງກິນຫຼາຍແນ່ນອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວ້າວ ເປີດເພງອີກບັດນີ້. ຕະຫຼາດ ຊື່ຕະຫຼາດວ່າຈອບແຟนะคะทุกคน ຈອບແຟເນາະພີ່ນ້ອງ. ມຸມຖ່າຍຮູບ ໂອ້ ແນມໄປເຫັນຕຶກຊ້າງນຳທຸກຄົນ สวยค่ะ แนะนำนะคะ ใครอยากมาก็มาเด้อพี่น้อง ມາຖ່າຍຮູບ ມາຍ່າງຕະຫຼາດ ຂອງກິນກໍຄືຊິມີແຕ່ແນວແຊບໆພີ່ນ້ອງ. ປາຕິໂທ ນັກທ່ອງທ່ຽວກໍຫຼາຍໆເນາະ ມີເທິງຕ່າງຊາດແລະກໍຄົນໄທนะคะ. ມື້ນີ້ຊິບໍ່ເຈີດາລາບໍ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າສ່ວນຫຼາຍນ້ຳໄປຖ່າຍຄລິບ ສ່ວນຫຼາຍເວລານ້ຳໄປຖ່າຍຄລິບຈະເຈີດາລາຫັ້ນນະ ມື້ນີ້ຈະໄມ່ເຈີແລ້ວລະຄະ ຂໍໃຫ້ເຈີດາລາດັງนะคะ. <laughs> ວ້າ ພີ່ນ້ອງ ລົດໄຟຟ້າກໍວິ່ງຢູ່ທາງພຸ້ນ. ໂອ້ ວິວງາມແຮງເດີ້ພີ່ນ້ອງ.
แนะนำนะคะ มาเที่ยวเด้อพี่น้อง โอ้ย ແຕ່ລະໂຊນກໍຈະຂາຍບໍ່ຄືກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຂົາເຈົ້າຈະແບ່ງແບບວ່າໂຊນເສື້ອຜ້າຈັ່ງຊີ້ນະ. ອັນນີ້ກໍເປັນໂຊນເສື້ອຜ້າ ໂຊນເສື້ອຜ້າ ຂອງໃຊ້ ຂອງໃຊ້ເນາະ. ທາງນັ້ນກໍຈະເປັນໂຊນຂາຍຂອງກິນເດີພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ທຸກຄົນກໍຈະມາຖ່າຍຮູບ ເຈີດາລາຂອງໃຄເດີມື້ນີ້ເດີທຸກຄົນ. ບໍ່ແມ່ນເຮົາເຈີດາລາບໍ? ຄືຖ່າຍຮູບກັນຢູ່ທາງພຸ້ນ. ຮາຍ ທຸກຄົນ ຖ້າຜູ້ໃດມາຕະຫຼາດຈອດແຟ ຕ້ອງມາໝ່ອງນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ມາຖ່າຍຮູບ ມາເຊັກອິນເນາະ. ຖ້າມາຕະຫຼາດຈອດແຟບໍ່ຮອດໝ່ອງນີ້ກໍຄືວ່າ มาไม่ถึงนะคะ มาไม่ถึงจ๊อดแฟร์นะคะ ทุกคน คนนั้นคือใครอะทุกคนที่นั่งอยู่ในรถนะ ดาราเปล่า ขอดูก่อนนะคะ
เออ หน้าเล็ก เขาก็มีน้อง
ใครเหรอคะพี่
ฝน ลูกฝน
ฝน
เออ ฝนไงที่เขาท้องอ่อนๆ แล้วตอนเนี้ย
อ๋อ ลาล่าทุกคน เอาแล้ว
เฮ้ย คนนี้ใครนะ
คนไหนคะ
อ๋อ นี่ไง ซาร่าเหรอ ไม่ใช่ เอ้ย เดี๋ยว ชื่อไอ้นั่น ไอ้อะไรนะ
เออ ไม่รู้ พี่ คนไหน ลาลาคนไหนคะ
ลาลาคนนั้นไง
อ๋อ ฝน โอ้ จำได้ ฝนท้อง จำได้ จำได้ทุกคน เจอดาราดังช่อง 3 อีกแล้ว หน้าเล็กมากเลยเนาะพี่
โอ้ หน้าเล็กมาก เขามีน้องไง
นี่ไง ทางนี้ ทางนี้พี่ นี่ค่ะทุกคน ลาล่า
โอ้ย หน้าเล็กมากเลย
พี่ฝนนะคะ ที่เขากำลังท้องอยู่
เออ
นี่ทุกคน ดีใจเด้
โอ้ ดูดิ ยังอัธยาศัยดีเห็นไหม
ใช่
โอ้ย
พี่ไม่ไปถ่ายรูป
ไม่เอาอะ แก่แล้วแม่
อ๋อ ทุกคน ลาล่า
จะถ่ายให้เอาไหม โอ้ย แต่คนนี้ใครนะ ดาราคนเนี้ย
คนนี้ก็หนูเป็นลาลาเหมือนกันนะคะ
นางแบบนี่นะ
แต่ว่าเราไม่แน่ใจ
คนนี้สวยมากเลย เฮ้ย แม่ขอถ่ายด้วยได้ไหม
ขอโทษนะคะ
เขาให้ไหม
ถ่ายเลย
เขาให้ใช่ไหม
โอ้ ทุกคน
โอ้ย สวยมากเลย
เจอลาล่า งานนี้เจอลาลาอีกแล้วนะคะ ไปงานใดบ่พลาดนับเจอแต่ลาลาทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็คือเสียงเพลงเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิผิดกฎ YouTube หรือบ่นะคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปกันก่อน ค่ะ ตอนนี้เราขอพี่ฝนถ่ายรูปแล้วนะคะท่านผู้ชม โอ้ พี่เข้าไปแล้วบอกเลยว่าน่ารักมาก ตัวจริงน่ารัก ตัวเล็กๆ หน้าเล็กๆ ค่ะทุกคน คน วันนี้ฉันก็ไม่พลาดที่จะเจอลาลาอีกแล้วนะคะ ไปถ่ายอยู่หม่องใดก็คือบ่พลาดลาลาพี่น้อง น้ำเป็นคนที่บอกเลยว่า ไม่รู้โชคดีหรือโชคร้ายนะคะ เจอแต่ลาลาแบบดังๆ หั้นนะเนาะพี่น้อง โอ้ย รู้สึกดีใจหลาย ตอนนี้ก็ยังบ่ทันละไปไสอยู่พี่น้อง ฝนก็กำลังสิตกเนาะ ฝนก็กำลังจะตกนะคะ ตอนนี้พวกพี่ๆ เขาก็ขึ้นไปข้างบนนะคะทุกคน มื้อนี้นะ สงสัยข้างในน่าจะมีงานเนาะ เขาเจ้าก็เลยปิด บ่ให้แบบว่าเฮาเข้าไปหั้นนะพี่น้อง เขาเจ้าจะให้แต่ดาราเนาะนะคะ โอ้ พี่น้อง สุดยอดค่ะ ตอนนี้คนก็กำลังหลายเนาะพี่น้อง นี่ บ่ทันละเข้าไปเลาะเบิ่งซ้ำว่าข้างในมีหยังขายแหน่ทุกคน ตอนนี้กำลังอยู่แต่ในหน้าปราสาทนี่ก็รู้สึกว่าแฮปปี้มากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดแล้วนะคะท่านผู้ชม ฝนตกแล้วเด้อพี่น้อง เข้าฮ่มกันบัดนี้ นี่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ นี่พี่น้อง บอกเลยว่าร้านอาหารก็จะมีแต่ร้านดังๆ เนาะทุกคน ร้านดังๆ แล้วก็ร้านใหญ่ๆ ทั้งนั้นนะคะ แล้วเขาจะมีเก้าอี้ มีโต๊ะ มีอะไรให้นั่ง ข้าวเหนียวมะม่วง โอ้ ทุกคน บอกเลยว่า ร้านค่อนข้างจะใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราสิพาย่างไปเบิ่งข้างในเนาะพี่น้อง ว่ามีหยังแหน่ ตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วทุกคน ฝนลงเม็ดแล้ว นี่ ฝนลงเม็ดแล้วเด้อจ้า ฝนตกแล้วพี่น้อง บอกเลยว่าถ่ายคลิปก็จะลำบากนิดนึงเนาะพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าจะเปิดเพลงทุกคนเลย นี่ แต่ละโซนก็จะขายบ่คือกันเนาะพี่น้อง โอ้ย ร้านอาหารหลายพี่น้อง บ่ฮู้คือกันว่าสิกินหยังเด้อพี่น้องเด้อ แต่บอกเลยว่าราคาก็ค่อนข้างจะสูงอยู่แล้วเนาะ ราคาสำคัญ เพราะว่าอยู่ในบ่อนที่ดังเนาะพี่น้อง ฝนมาแล้วทุกคน ฝนตกแล้วตอนนี้ พี่น้อง ว้าย ฝนตกแล้วทุกคน สวยแล้ว อันนี้เป็นร้านขายลูกชิ้น เบิ่งดูค่ะ ไม้ละ 10 ไม้ละ 15 เนาะ ຮ້ານຍຳເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຄົນຫຼາຍ. ນີ້ຮ້ານອາຫານຈັ່ງຊີ້. ຕອນນີ້ຝົນລົງເມັດແລ້ວໄດ໋ພີ່ນ້ອງ. ບອກເລີຍວ່າຈະລອດໄໝ. ອໍ ທາງນີ້ກໍມີເດີພີ່ນ້ອງ ໂຊນຖ່າຍຮູບທາງນີ້ເປັນ ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ໝ່ອງຮ້ານດັງເນາະ ເພິ່ນຈະມີສະຄ້າຍໆບໍ່ນ້ຳທົ່ວໄປນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເພິ່ນເຮັດນ້ຳພຸເນາະທຸກຄົນ ກາງກຸງເທບເລີຍ. ຫຼົບຝົນກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງ ຂໍຫຼົບຝົນກ່ອນເນາະ. ຝົນຕົກ ຟ້າດັງຮ່ຳ. ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ຄົນຫຼົບຝົນຢູ່ໃຕ້ຕົ້ນໄມ້. ຝົນຕົກ ຈະກັບບ້ານຈັ່ງໃດນໍບັດນີ້ ຕິດຝົນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສົງໄສຊິໜັກຢູ່ ຊິໄດ້ເດີນທາງກັບແລ້ວທຸກຄົນເອີຍບັດນີ້ ເພາະວ່າເບິ່ງຊົງຊິໜັກແຮງຢູ່ທຸກຄົນ ດຳປຶດປືເລີຍເນາະ. ດີແຕ່ນ້ຳມາລົ້ມມາພີ່ນ້ອງ. ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ຝົນຕົກພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຄົນກໍຫຼົບຝົນກັນ ຕາຍ ຕາຍພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳວ່າຊິເດີນທາງກັບເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້ ເພາະວ່າຢ້ານຝົນໜັກຫັ້ນນະ. ເບິ່ງຊົງແລ້ວຄືຊິໜັກຢູ່ພຸ້ນ ດຳປື້ໆ ພີ່ນ້ອງ. เจอฝนนะคะ วันนี้รู้สึกว่าโชคดี โชคดีมากเลยนะคะ เจอพี่ฝนแล้วก็เจอฝนนะคะ ทุกคน กลับกันดีกว่า ໂອ້ ໜັກຢູ່ໄດ໋ພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳກໍບໍ່ທັນລະກິນເຂົ້າຊ້ຳ ດຽວຊິຫາຊື້ແນວກິນກ່ອນເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ຫຍັງກິນເດີທຸກຄົນ. ตอนนี้ก็รู้สึกหิวๆ อยู่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวแห้งเนาะ ຄົນກະຢຸດເດີນໄດ້ບັດນີ້ ເພາະວ່າຝົນຕົກ. ອັນນີ້ເປັນຮ້ານສົ້ມຕຳ. ຮັບສະເພາະເງິນສົດເພິ່ນວ່າ. ລາຄາກໍ 80 100 ເນາະພີ່ນ້ອງ 200 60 ບໍ 70 ເນາະ ລາຄາກໍສູງພໍສົມຄວນ. ຫອຍນາງລົມ.
ลูกชิ้นทำเอง ไม่ใส่แป้ง ไม่ใส่บอแรกซ์ หมูล้วน ไก่ล้วน น้ำจิ้มรสเด็ด
ลูกชิ้นหมู
แวะชิมได้เลยครับ ลูกชิ้นทำเอง
ຄັກຂະໜາດ ມາພ້ອມຝົນ. ໂອ້ ຊູຊິກໍມີ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ທຸກຄຳ 10 ບາດ.
ซูชิสะพาน ติดຝົນ ຕິດຝົນກັນ. ຂອງກິນກະຫຼາຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບໍ່ວ່າຊິເປັນສົ້ມຕຳ ບໍ່ວ່າຊິເປັນຍຳເນາະ ບໍ່ວ່າຊິເປັນເຄື່ອງດື່ມ ຫຼາຍຫຼາຍຢ່າງພີ່ນ້ອງ ຂອງກິນນະ ບອກເລີຍເນາະ. ຕອນນີ້ກໍຄືຝົນຕົກ ຄົນກໍຢຸດເດີນເນາະ. ໂຊນນີ້ກໍຈະເປັນຂາຍພວກເສື້ອຜ້າ ຂອງຊົງຂອງໃຊ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ປະມານນີ້ນະຄະ. ພີ່ນ້ອງຄະ ຕອນນີ້ນ້ຳກະຊິກັບແລ້ວເດີທຸກຄົນ ເຈີຝົນເນາະ ຢ້ານຝົນໜັກກວ່າເກົ່າ ກໍເລີຍຊິກັບແລ້ວທຸກຄົນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ນ້ຳກໍຊິຂໍຈົບເອົາໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເດີ. ຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ຳທຳຄລິບຕໍ່ໆໄປເດີພີ່ນ້ອງ. ໄປແລ້ວເນາະ ບາຍບາຍ. ຝົນຕົກຢ່າງໜັກເລີຍທຸກຄົນ.